ซีลยางโปรไฟล์ที่มีหน้าตัดต่างๆ ผ่านการผลิตด้วยกระบวนการ Extrusion นำมาต่อมุมเพื่อใช้งานเป็นซีล ปะเก็น ประกอบตู้อบ ซีลฝากล่องอาหาร หรือเครื่องจักรต่างๆ จะมีวิธีการต่อมุมแบบไหนบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ วิธีแรก Cold Splicing เป็นการต่อมุมที่ง่ายที่สุด โดยใช้กาวที่เซ็ตตัวเร็ว เช่น กาวไซยาโนอะคริเลต หรือกาวซูเปอร์กลู ข้อดีคือราคาไม่แพง หาซื้อง่าย ต่อมุมเองได้ทันที ข้อจำกัดในเรื่องของความสวยงาม ความแข็งแรงตรงรอยต่อ ด้อยกว่าการต่อมุมแบบ Hot Splicing และ Molding Splicing วิธีที่ สอง Hot Splicing Hot Splicing เป็นวิธีการต่อมุมโดยใช้กาวและให้ความร้อนในการต่อมุม โดยใช้เครื่อง Bonding Machine ข้อดีคือชิ้นงานมีความสวยงาม และแข็งแรงมากกว่าการต่อมุมแบบ Cold Splicing ข้อจำกัด ราคาสูงกว่าแบบ Cold Splicing และความแข็งแรงจะด้อยกว่าแบบ Molding Splicing วิธีที่ สาม Molding Splicing Molding Splicing เป็นการต่อมุมโดยใช้เนื้อยางคอมพาวด์ชนิดเดียวกับซีล และให้ความร้อนเพื่อยางเกิดการคงรูป มีทั้งแบบ Compression Molding และ Injection Molding ข้อดีคือซีลยางตรงรอยต่อมีความแข็งแรงมากกว่าแบบ Cold Splicing และ Hot Splicing ข้อจำกัดต้นทุนสูงและต้องสั่งผลิตจำนวนมาก การต่อมุมซีลยางโปรไฟล์ทั้ง สาม วิธี มีข้อดีและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะความต้องการใช้งานของคุณ แล้วคุณล่ะ ต้องการซีลยางต่อมุมแบบไหน สามารถปรึกษาเราได้ที่แบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง LINE Official Account at PTIGLOBAL หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางที่แบรนด์ Alpha Seal